สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ น้าเพนก็จะมานำเสนอแนวทางเนาะฮานอยของ 7 สำนักให้กับ FC ทางช่องแล้วก็สรุปไปพร้อมกันทุกสำนักไปเลยในคลิปนี้นะคะ เด่นๆก็จะเป็นของตาปากน้ำโพเขาฝากมา อาจารย์ไสวแม่ลิ้ว สุดใจพารวยพ่อเกลียงเนาะอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ FC ส่วนของเซียนศรีสะเกษและเซียนล่องเบิงเนาะค่ะยังบ่เห็นส่งมาเลยค่ะ FC เอาซ้ำนี้ไปก่อนเนาะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะให้ตัวใดมาเนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยของวันที่ 2 สิงหาคมเนาะค่ะสิเว้ากรกฎาคมอีกแล้ว มันชินปากแล้วเนาะค่ะเว้าตลอดทุกมือหลายก็ได้ เอาที่ 2 สิงหาคมมื้อนี้เนาะผลของแต่ละเซียนจะออกมาตัวใดกับไปทวนคืนตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ก็คือนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 338 ล่างออก 27 นอยปกติบนออก 253 ล่างออก 23 นอย VIP บนออก 671 ล่างออก 07 นะคะ FC มาเบิ่งค่ะเจ้าแรกผลงานของพ่อเกียง พ่อเกลียงให้มาเมื่อวานนี้ 9 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 7 จับคู่ให้เขาที่ นี่ค่ะ 17 นอย VIP เนาะนี่ค่ะ ออกตัวกลับ 71 เนาะของพ่อเกลียงค่ะ และ 27 นี่ค่ะ น้อยพิเศษเนาะเขียนผิดนะ นี่ค่ะ 9 กับ 7 มา 77 มาทั้งสองนอยเนาะ07บ่มีค่ะ แสดงว่าของพ่อเกียงก็เข้าที่2นอยนะคะเนาะส่วนของอาจารย์สวัยให้ 8 ตัวเดียว 8 มาค่ะ มาตัวเน้นก็คือ 83 เนาะ83นอยพิเศษนี่ค่ะ มาตัวเน้น 83 ส่วนแล้วก็ 23 นี่ค่ะ FC 23 น้อยปกติ อันนี้น้อยพิเศษเนาะเข้า2นอยนะคะ เข้า2นอยของอาจารย์สวัยค่ะ วิ่งรูดก็มานะคะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ 4 กับ 5 5 มาจับคู่บ่เข่าเนาะ ส่วนฮานอยแยกตาปากน้ำโพนอยแยกพิเศษก็คือ6กับ9บอมากค่ะ นอยปกติก็6กับ9บอมาเนาะค่ะ นอย VIP 3กับ6กับโบเขาค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกตาหลุดทุกนอยเลยเนาะ ส่วนเขาฝากมา5กับ6นอยแรกบอเขาบอมาค่ะบอมี นอยที่2 5กับ3 2กับ3มาทั้ง2ตัวเลย เนาะมาด้วยกันเลยแต่ว่าจับคู่ให้บ่เขานะคะ ส่วนน้อย VIP 6กับ7 7มา จับคู่ให้บ่เขามี71 70กับบ่มีจักตัวเลยเนาะ บ่เป็นหยังค่ะสู้ต่อค่ะ ส่วนฮานอยรวมตาให้6กับ9บ่มาค่ะบ่เขาเนาะ สุดใจพารวย9ตัวเดียวบ่เขานะคะ7ให้มา72เขาอยู่ที่72เนาะค่ะพิเศษนะคะ ส่วนของแม่เลี้ยวให้9ตัวเดียวบอมาค่ะบอเขา จับคู่ให้ บอเขาคือกันเนาะ นี่ค่ะ เอาได้แล้วผลงานของเมื่อวานนี้วันนี้มาตามต่อเอาค่ะเจ้าแรกก็คือของฮานอยเขาฝากมาเนาะฮานอยแยกค่ะ ให้นอยพิเศษรูด8กับ9จับคู่ที่86 87 96 97ส่วนฮานอยปกติ1กับ2จับคู่ที่16 17 26 27และ ฮานอย VIP ให้มา1กับ2จับคู่12 13 22แล้วก็23ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมาให้เข้าวิ่งลูด2นอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะเนาะ ส่วนฮานอยของตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษตาให้วิ่งลูดที่7กับ0จับคู่ที่70 73 00 03ส่วนนอยปกติให้รูด5กับ8จับคู่ที่57 50 87 80ส่วนฮานอย VIP รูด7กับ3จับคู่ที่75 78 35และ38นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ฮานอยแยกตาหลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและ ตัวจับคู่ทั้ง3นอยเลยเนาะส่วนวันนี้ก็เอาใหม่ค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะฮานอยแยกของ เขาฝากมาและ ตาปากน้ำโพวันนี้นะคะ FC ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะ มาต่อที่ฮานอยรวมสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูด 7 ตัวเดียว จับคู่ที่ 74 75 79 26 28 และ 29 ค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้นะคะ มี 6 คู่คือเก่าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 ตัวเดียว ตัววิ่งตัวรูดบ่มาเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้เขาอยู่ที่ 72 หรือว่า 27 นอยพิเศษเนาะ 1 นอย ส่วนวันนี้ได้แล้วก็ไปต่อกันที่ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมให้วิ่งรูด 7 กับ 0 วันนี้ จับคู่ที่ 73 75 77 78 00 03 05 และ 08 นะคะ FC เนี่ยค่ะ ได้แล้วก็มาเบิงเมื่อวานนี้ของตาให้รูด 6 กับ 9 หลุดเนาะค่ะ บอเข่านะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้วเนาะให้ 7 กับ 0 แคปหน้าจอค่ะ แนวทางลาวฮานอยของสุดใจพารวยและตาปากน้ำโพเนาะ 7 ตรงกันนะคะ FC 7 ตรงกันค่ะ จับคู่ตรงกันที่ 7 หาคู่เดียวเนาะ เอาแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะของสุดใจพารวยแล้วก็ตาปากน้ำโพวันนี้นะคะฮานอย ได้แล้วมาต่อที่ของอาจารย์สวัยฮานอยรวมอาจารย์สวัยวิ่งรูดตัวเดียววันนี้ได้ 9 นะคะ ส่วนตัวประกบก็มี 2 3 6 1 7 เนาะ ส่วนวันนี้จับคู่ออกให้ได้มี 9 2 9 3 9 6 9 7 และ 9 1 8 2 8 3 8 4 6 4 7 และ 41 เนาะ FC เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ วิ่งรูดตัวเดียวอาจารย์สวัยยังมาอยู่เนาะ 8 นี่ค่ะ ตัวเน้นที่ 83 และ 23 นะคะเนาะเข้า 2 นอย นอยพิเศษและนอยปกติเนาะค่ะ FC ได้แล้วเนาะแนวทางของอาจารย์สวัยไปต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเมื่อนี้ค่ะอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มาวิ่งรูดบนล่างที่ 0 กับ 1 จับคู่ที่ 5 0 0 5 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 เลขวินก็จะมี 9 0 1 5 6 7 นะคะ ของอาจารย์ต้อยน้ำโชคหรือว่าอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนั่นเองเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ค่ะเนาะของเพิ่นฮานอย เพราะว่าเห็นแม่เพ่นขอไปแล้วเมื่อวานนี้เงียบเพิ่นอาจจะติดธุระก็เลยบ่ได้ค่ะ เอาได้แล้วของอาจารย์ต้อยและอาจารย์สวัยมาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางของวันที่ 2เนาะฮานอยวันนี้ มีตรงกันบ่ค่ะ FC ตัวเลขนี่ตรงกันบ่ตรงเนาะก็จับเลขวิ่งรูดใส่กันเลย 91 90 เนาะค่ะ FC เอาบ่ต้องยากค่ะ แคปหน้าจอเด้อเนาะ ฮานอยของอาจารย์ไสวและอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะ ของพ่อเกรียง งวดนี้พ่อให้มาวิ่งรูดที่ 4 กับ 5 เนาะ ชุดเน้น 47 48 64 65 และ 45 ชุดรอง 63 67 68 เลขวินมี 69 45 782 ของพ่อเกรียงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อให้วิ่งรูด 9 กับ 7 7 มา 2 นอยเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 72 นอยพิเศษเนาะ หรือว่า 27 และ 7 และ 17 หรือว่า 71 นอย VIP เนาะ เข้า 2 นอยนะคะ ของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งรูดที่ 4 กับ 5 เนาะ ได้แล้วมาต่อที่ของแม่ลิ้ว วันนี้แม่ลิ้วให้มาฮานอยรวมวิ่งรูด 1 กับ 3 จับคู่ชุดเน้น 05 03 13 21 18 ชุดรอง 17 41 64 และ 67 กันเบิ้ล 33 66 และ 77 นะคะ FC ของแม่ลิ้วนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งรูดที่ 9 ตัวเดียวหลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ จับคู่กับบ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ฮานอยรวมแม่ลิ้วและพ่อเกรียงนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกท่านทุกคนคือเก่าเนาะ บ่ว่าจะเป็นเซียนใดจารย์ใดก็หวังดีอยากให้ FC ทั้งช่องได้ถูกกันทั่วหน้าละเนาะ มันก็ไปตามสูตรตามตัวเลขนั่นล่ะ ตัวเลขเป็นร้อยๆ คู่พันคู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะออกตัวใด เพิ่นก็ทำตามสูตรทำตามหน้าที่เพิ่นมาเนาะ ได้หรือยังคะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปทวนคืนอีกค่ะ ทวนคืนของสี่เซียนนะคะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ เข้าทุกวันเนาะ ก็คือค่ะของพี่พหัสเมื่อวันนี้ วันนี้เนาะ บ่แม่นเมื่อวันนี้ <laughs> วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 1 ชุดเน้น 30 31 34 และ 39 ชุดรอง 10 12 14 และ 19 นะคะ ของพี่พหัส ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 4 ชุดเน้นก็จะเป็น 12 14 15 17 ชุดรอง 42 43 45 และ 47 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่และพี่พหัสนะคะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ อย่าพลาดเด้อค่ะ มาต่ออีกสองเซียนนะคะ ก็คือของเซียนอุดร และเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเซียนอุดรให้มาฮานอยวิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เน้น 1 รอง 0 นะคะ ชุดเน้น 12 13 15 19 ชุดรอง 02 03 05 และ 09 นะคะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้ ฮานอยก็ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 5 รอง 2 เนาะ ชุดเน้น 51 52 54 56 21 22 24 และ 26 เนาะ ชุดรองจะเป็น 2 นะคะ ชุดเน้นจะเป็น 5 ของเซียนโคราชค่ะ เอาได้ครบจบทุกเซียนทุกอาจารย์วันนี้ขอให้ปังๆ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาทุกท่านทุกคนค่ะ สุดท้ายแล้วแม่เพ็ญกะจบกับคลิปนี้เนาะ ของมื้อนี้ค่ะ กะขออวยพรให้เซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ และ FC ทางช่องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดได้ให้ได้ดังสมปรารถนาเด้อค่ะ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ระมัดระวังกันแด่ ฝนตกถนนลื่นค่ะเนาะ เอา ฝากมาด้วยความห่วงใยนะคะ สวัสดีค่ะ